ลิเกเตรียมพัด จัดกระแส เชิญกินข้าวแช่คลายร้อน อาหารสำรับ ชาวมอญ ทำกินกันตอน สงกรานต์
ข้าวแช่หอมดอกมะลิ ทั้งลูกกะปิผัดไว้ หอมแดงพริกหยวกสอดไส้ หมูเนื้อฝอยใส่ ในจาน
ปลายี่สน คนเอามาผัด ผักแหนมมาจัดจานโชว์ อีกอย่างไม่ลืมไม่โม หัวไชโป ผัดหวาน
นี่คืออาหารและชาวไทย มีเชื้อสายชาวมอญ ให้ต่างชาติมาชิมกันก่อน ถูกใจแน่นอนและคำท่าน
Thailand over Thai culture ข้าวแช่ number top one.